15 นาทีโดยประมาณครับ มาช้าแต่ว่ามา ระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นสมพรยศครับ แนวรับมีเควินดีโรมดามเป็นแบ็กซ้ายฟันปูเอฟซีเกมนี้เป็นเกมแรกเลยนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามฟอร์มกัน
เอาครับสตาร์ทเกมนะครับ ทางขวามีเติมแล้วปกรณ์ตัดสินใจยิงเองเลยครับ บอลมาเข้าทางผู้เล่นของการท่าเรือในกรอบเขตโทษแฮมิลตันถ่ายออกไปแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โห น้ำหนักมัน
กูลการินนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ แหมเฮเบตันให้ชานุกูลยิงซ้ายครับ
ชีโกซี่เข้าซ้ายแล้วครับโอ้ลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูขึ้นนำของอุทัยธานีจากชีโกซี่เอมบ้าครับ
โอ้โหลูกนี้ผีจับยัดครับลูกยิงของจิโกซี่เอมบ้าแฟนๆเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับบอลมาจากเอียร์ฟานแล้วให้ชิโกซี่บอลมาติดน้ำครับแล้วดึงเข้าซ้ายแล้วตีเลยครับโอ้โห
ที่ประกรณ์เน้นการเปิดบอลที่แม่นยำของประกรณ์โยนข้ามกลับมาแฮมิลตันได้ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห สุดสวยจริงๆครับลูกยิงของแฮมิลตันโซอาเรสครับ ทำให้การท่าเรือตอนนี้กลับมาตีเสมอ
หน่อยครับแม่ ต้องดูจังหวะเปิดมาของ ปกรณ์ครับเปิด มาแล้วบาลอสทริกโป่งคืนมาให้ขวาลูก
สุภดานหลุดมาแล้วครับบรรจงเปิดข้ามมาแล้วได้โขกลูกนี้โอ้โห
เติมขึ้นมาครับสุบนันมองแล้ว ดีเลยครับจะขวิดมาลูกนี้บอลเลยแฮมิลตันมาแล้วมาเข้าหัวบาลอสทาเรรี่ครับ โอ้บุญญาเกียรตินี่ไปไม่ถึงแล้วด้วยครับ แล้วจะแต่บูมาซ้ำหน้าประตูยังติดบุญญาเกียรติแล้วชาติที่ 2-1 ครับโอ้โห ได้ประตูพลิกแซงนำนะครับการท่าเรือจากโนบุรุชิมูระแล้วนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งโขกไม่โดนแล้วบอลเคลียร์ไม่ขาดสุดท้ายจิ้มเข้าไปครับ เป็นเขาเองที่กระโดดโขกนะครับ ทางชิมูระนะครับ แล้วสุด
ถ่ายออกไปที่ประกรณ์แล้วเปิดคอสเข้ามาครับหลุดมาถึงเควินเข้าสายแล้วยิงครับอุ้ยเหินมีผู้เล่นดีๆถึง2คนด้วยกันครับในตำแหน่งเดียวกัน
ครับ
ก็จบครึ่งแรกไปนะครับเป็นการท่าเรือครับที่บุกมานำอุทัยธานีอยู่2-1เอาครับกลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ เกมระหว่างอุทัยธานีพบยังเคลียร์ทิ้งออกไปได้ชานุกูลครับไปกลับมาให้เพื่อนได้ซัดลูกนี้ก็เป็นประตูที่3ครับการท่าเรือจากบดินทร์ผาลาครับ เดี๋ยวต้องดูท่าดีใจครับว่าจะใช้ท่าอะไรโอ้โหแหม create ดู
ครับ บอลตกพื้นนี่มันสำคัญจริงๆครับผู้รักษาประตู
อยู่กับทีมมาในช่วงที่เอาแล้วลูกนี้แหม <laughs> เกือบได้เหมือนกันครับจังหวะโฉบของผู้เล่นอุทัยธานี
ลงมา นี่ครับบอลเกือบมาถึงแล้ว เกือบจะแหย่ขาได้เลยครับ
โรมลำมองหาเพื่อนอยู่เปิดมาทาเดลี่จับบอลแรกไม่ดีหลุดมาถึงแฮมิลตันเข้าซ้ายแล้วแปนิ่มๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับประตูที่4ของการท่าเรือนะครับ แฮมิลตันโซอาเลสครับทำได้
โซอาเรสนะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งให้มาที่บาลอสทารีบอล โด่งมาแล้วให้มาที่แฮมิลตันดึงซ้ายแล้วแปนิ่มๆลูกนี้เช็ดเข้าไปเลยครับโอ้โห
กลับไปให้กับ บเลฟอร์ด เปิดยาวให้กับนนทพัฒน์เอาบอลลงดีด้วยแล้วได้จบด้วยครับโอ้ลูกนี้ แต่ยิงไม่เข้าเลยครับ
เจเบอร์เรสฟอร์ดนะครับที่กระโดดแม่นหลายๆจังหวะเลยครับนี่ครับกระโดดดีบบอลลงมาแล้วจะยิงมุมแคบครับ เกือบได้
เหมือนกันนะครับณรงค์ ตัดสินใจยิงเองเลยครับโอ้แล้วมีโฉบมาครับเป็นทางริคาโดซานโตสนะครับเดี๋ยวต้องดูว่ามีธงหรือเปล่าน่าจะไม่
โค้ด นี่ครับ โอ้แต่กระโฉบเช็ดมาลูกนี้นี่
ของอุทัยธานีเอาแล้วเบียดเอาชนะได้ด้วยครับณรงค์แล้วล้มลงไปผู้ตัดสินยังนิ่งครับคุณสงกรานต์
ดูอีกครั้งครับณรงค์ไปเบียดเฉลิมศักดิ์นะครับแล้วมีสุพนัน มาซ้อนเป็นคนที่สอง
ครับ จะมีโอกาสได้ทำประตูที่5แล้วก็โขงลูกนี้ยังไม่ได้ครับเคลียร์จากเส้นเลยครับ โอ้โห
ดูจังหวะก่อนหน้านี้ของการท่าเรือครับธีรศักดิ์เปิดมาแล้วธนาสิทธิ์จะโขกย้อนมาครับโอ้โหยังติดทศวีเหมือนบ้านครับเคลียร์จากเส้นเลย
ตอนนี้ ให้ข้ามมาแล้วหลุดเลยได้2ลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหธีรศักดิ์เปิดพี่ใหม่โอ้ค่อยๆเฮครับตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่มั่นใจว่าล้ำหน้าหรือเปล่าตอน
แล้วก็ได้ประตูทั้ง5ลูกนี่นะครับ เหมือนเจ้าตัวจะแหม่ เสีย
สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย